สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมเนาะกับแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะพี่ๆจ๋า ของวันที่ 18 เดี๋ยวเรามาดูผลกันก่อนค่อยตามต่อกันของวันที่ 19 นะคะ ซึ่งวันที่ 18 แอดให้เด่นวิ่งรูดไปที่ 7 6 3 เน้นไปที่ 7 นะคะ มาดูผลกันนะพี่ๆจ๋าสำหรับในรอบเฉพาะกิจนะคะ 4 9 3 ล่าง 57 นะคะ 93 เด่นที่ 3 วิ่งรูดที่ 3 มา แต่ 93 แอดไม่มีเนาะส่วนล่างนะคะ 57 วิ่งรูดที่ 7 นะคะ แอดเน้นไปที่ 75 มาในตัวกลับนะคะ ส่วนในรอบนอยกาชาดเนาะ บนหลุดล่างเด่นที่ 3 วิ่งรูดที่ 3 มานะคะ ในรอบพิเศษ 366 เด่นที่ 6 วิ่งรูดที่ 6 ได้ใคร มีนำไปเป็นสายเบิ้ลไหมเนาะล่าง 02 หลุดนะคะ ส่วนในรอบปกตินะคะ 753 เนาะ753 นะคะ แอดเน้นไปที่ 35 นะคะพี่ๆจ๋า ส่วนล่างก็มาเช่นกันนะคะ ในรอบ VIP 151 ล่าง 07 นะคะ อันนี้แอดหลุดไปวิ่งรูดที่ 7 มานะคะ ตัวจับคู่ก็ปังนะวันนี้ โดยเฉพาะในรอบนี้นะ มาทั้งสองเลย ยินดีด้วยสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอด นะคะ ตามกันต่อเลยแล้วกัน วันนี้ อาจจะได้ลงแค่ใบเขียวนะพี่ๆจ๋าเพราะว่าสายวิ่งสายรูดกับลาวพัฒนาแอดน่าจะไม่ทันนะคะ น่าจะทัน แค่ตัวนี้นะคะ มาดูกันกับฮานอยของเรานะคะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดในวันนี้แอดให้เด่นไปที่ 5 นะคะ 2 8 ชุดวินนะคะ ในนี้เลย 3 ตัวแอดเน้นไปที่ 5 นะ เด่นวิ่งรูดนะคะ แอดเน้นไปที่ 5 เห็นชัดไหมพี่ๆจ๋า กล้องแอด มองไปแบบนี้จะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าแอดใส่ฟิล์มมืดนะคะ สำหรับ 5 นะคะ ให้ไปที่ 50 59 25 26 นะคะ 80 แล้วก็ 28มาดูตัวที่แอดเน้นกัน ว่าจะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่า เด่นที่ 5 นะคะ เด่นที่ 5 แอดให้เน้นไปที่ 59 หรือ 56 ส่วนเด่นที่ 2 นั้นเน้นไปที่ 25 เด่นที่ 8 นั้นเน้นไปที่ 80 นะ สายเบิ้ลวันนี้ระวังไปที่ 55 นะคะ พี่ๆจ๋าตัวที่แอดให้ไปเนาะอ่ะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน เดี๋ยวนะปรับกล้องให้ก่อน หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันจดไว้แคปไว้นะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ